สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็นเปลี่ยนตามโปร EP เจ็ด นะครับ ก็คือเหรียญทอง Olympic ชายเดี่ยวของเรานั่นเองก็คือ Viktor Axelsen นะครับ ก็เราจะเริ่มจากที่เขาใช้ Yonex เลยเนาะหรือว่าจากที่ทุกคนเคยเคยเห็นกันอะคือก่อนหน้าเนี้มันก็มีที่เขาใช้ยี่ห้อพวกยี่ห้อ Head หรือว่าอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันเนี่ยน่าจะหาไม่ได้แล้วนะครับ แล้วก็ผมก็ไม่ได้เคยตีด้วยนะ ก็เป็น Head Power Helix อะไรสักอย่าง เก้าพัน หมื่น อะไรสักอย่างนะครับ ก็ลองไป search หาดูก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตั้งแต่เขาที่แบบเข้ามา Yonex แล้วกัน ไม้แรกเนี่ยที่ผมเห็นเลยอะคือ Yonex Vortex แปดสิบ นะครับ แปดสิบ ตัวธรรมดาตัวสีขาวอะซึ่ง Vortex แปดสิบ เนี่ยเรียกว่าเป็นไม้บุกคลาสสิกที่เป็นแทบจะบุกที่สุดณตอนนั้นเลยนะครับที่เขาผลิตออกมานะซึ่งไอ้ตัว เจ็ดสิบ ที่น้องเมย์ใช้หรือว่าคนอื่นใช้อย่างเงี้ยผมว่ามันเป็นไม้ที่ค่อนข้างตีสบาย แต่เป็นไม้บุกอยู่ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันปะทะอะไรขนาดนั้นนะครับเน้นในการแรลลี่ซะมากกว่านะแต่ของ Vortex แปดสิบ เนี่ยเป็นไม้ที่เน้นในการบุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย คือไม้มีแทบทุกอย่าง แล้วก็พึ่งประสิทธิภาพของการใช้งานของคนมากกว่านะครับมันเป็นไม้บุกที่คลาสสิกยังไงก็คืออันดับแรกคือต้องการแข็งถูกป่ะเพราะว่าวัสดุเนี่ยมันก็ไม่ได้มีส่วนเสริมอะไรเยอะนะครับนอกจากพวก nano resin nano carbon อะไรเงี้ยที่เป็นส่วนเสริมในเรื่องการคืนตัวอะไรต่างๆ เพราะงั้นเนี่ยมันจะใช้ไม้ที่ก้านแบบกลางค่อนแข็งหรือว่าก้านอ่อนกว่านี้แล้วก็ให้มันบุกดี แล้วก็ control ดีด้วยเนี่ยคือต้องพึ่งในเรื่องการคืนตัวหรือว่าการสปริงอะไรเงี้ยเป็นหลักอ่ะมันยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ด้วยน้ำหนักหัวที่มากก็ถือว่าเป็นไม้บุกแบบคลาสสิกเลยก้านแข็งหัวหนัก ซึ่งตอนนั้นอ่ะตัว Vortex แปดสิบอ่ะทำได้ดีมากๆนะครับแต่ก็ต้องบอกเลยว่าตีไม่ได้ง่ายนะเป็นไม้ที่ตีค่อนข้างยากนะครับด้วยความน้ำหนักแล้วก็ด้วยความแข็งด้วยนะซึ่งมันแข็งจริงตอนนั้นอะตอนนี้ผมก็พอโอเคนะแต่ตอนที่ซื้อมาแรกๆตอนนั้นเรียกว่าตีไม่ได้เลยนะครับแต่โดยรวมเนี่ย performance ไม้ค่อนข้างดี control ดี ตัวลูกบุกอะไรต่างๆ ค่อนข้างดีมากนะครับมันจะเน้นในเรื่องของเกมพวกแรลลี่อะไรอย่างนี้ด้วยนะมันจะไม่เหมือนกับพวก Z Force สอง หรือว่าอะไรงั้นอะที่จะไปเน้นในเรื่องของการบุกซะส่วนใหญ่นะครับ Vortex แปดสิบ เนี่ยมันยังโอเค มันยังสบายๆในเรื่องของลูกแรลลี่อยู่นะตีไกลอะไรเงี้ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับเป็นไม้ที่ดีมากๆไม้หนึ่งนะตอนนั้นนะซึ่งอันเนี้ยก็เป็นอย่างที่ผมบอกเป็นไม้บุกแบบคลาสสิกเลยการแข่งหัวหนัก ซึ่งที่ผมต้องบอกเนี่ยเพราะว่าตัววิกเตอร์เองเนี่ยมีการใช้ไม้เท่าที่เห็นนะครับน่าจะเป็นสอง phase นะ phase แรกเนี่ยจะเป็นไม้บุกที่เป็นไม้บุกจริงๆอ่ะไม้บุกโดยธรรมชาติเลย แล้วพอมาสักพักหนึ่งไปเปลี่ยน phase หลังๆเป็นไม้แบบออก balance อย่างเงี้ยอืมซะมากกว่าเน้นเรื่องการ control อะไรอย่างเงี้ยซะมากกว่า แต่เรื่องของการบุกอะไรต่างๆอ่ะจะเน้นในเรื่องของการใช้งานจากตัวคนมากขึ้นนะครับในเรื่องของความชัวร์อะไรจะมากขึ้น ในเรื่องของการตีสไตล์ power อะไรต่างๆ จะน้อยลง ซึ่งในเรื่องของความชัวร์หรือว่าการ control อะไรต่างๆเงี้ยเราจะเห็นเป็นวิธีเขาเล่นในปัจจุบันถูกป่ะซึ่งถามว่าเขามี power ไหมในปัจจุบันก็มีนะครับเพราะว่าตอนนี้มันมีไม้ที่มีให้ทุกอย่างเร่ง power ก็ได้ แล้วก็สามารถเล่นในการ control ได้เล่นในความแม่นยำได้ มีทุกอย่างในไม้เดียวก็คือรอย แซดที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันนี้นะครับซึ่งมันก็ทำให้เขา performance ออกมาได้เต็มที่นะเพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็จะเป็นไม้บุกอย่างที่เราเห็นก็คือตัว Vortex แปดสิบ นะครับแล้วก็อีกสักพักหนึ่งเขาจะเปลี่ยนมาใช้ไม้ขาวๆแดงๆ มันก็คือ Vortex แปดสิบ เหมือนกัน แต่เป็นตัว Limited นะต่อมาเนี่ยก็ขยับขึ้นมาอีกนะครับมีรุ่นใหม่ออกมาคือตัว Z-Force หนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเนี่ยจะต้องบอกเลยว่า Z-Force หนึ่งเนี่ยเป็นไม้บุกที่ น่าจะบุกหนักที่สุดของ Yonex ถ้าไม่ได้เทียบกับพวก เอ็น เก้าสิบ อะไรเงี้ยนะ ส่วนตัวผมว่า เอ็น เก้าสิบ ยังบุกหนักแล้วก็ออกแรงง่ายกว่านะครับ พอวิกเตอร์ขยับมาใช้ Z-Force หนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่าอืมเขาก็เล่นเกมบุกที่เขาทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยดีขึ้นมาอีก โดยตัว performance ของ Z-Force หนึ่งอ่ะมันเป็นไม้บุกอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับคอนเซปต์มาครบก้านแข็งหัวหนัก ด้วยความที่มันเป็นก้านแข็งอ่ะ Yonex เขาบอกว่ามัน stiffness พอๆกับตัว แปดสิบ นะครับแต่ตีจริงๆแล้วอ่ะผมว่าตัว Z-Force อ่ะตีสบายกว่าค่อนข้างมาก แล้วก็ในเรื่องของการส่งแรงอะไรเงี้ยผมว่าค่อนข้างเยอะกว่าตัว แปดสิบ เรื่องการทิ้งน้ำหนักในเรื่องของ Impact ของลูกอะไรต่างๆ ผมว่าค่อนข้างดีกว่า แปดสิบ นะครับแต่ข้อเสียจาก แปดสิบ หน่อยเนี่ยถ้าเราเป็นคนธรรมดาที่ใช้งานนะในเรื่องของการแรลลี่หรือว่าในเรื่องของการออกแรงลูกไกลๆเนี่ยผมว่าตัว แปดสิบ จะมีความง่ายกว่านิดหน่อยครับแต่โดยรวมแล้วผมว่าตัว Z-Force หนึ่ง ก็ไม่ได้ใช้งานยากขนาดนั้นนะแต่ในมุมมองของ Axelsen อ่ะผมว่าเขามี performance อยู่แล้วไงพอมันมีไม้ที่ออกมา performance เนี่ยมากขึ้นอีก มันก็สามารถเร่ง performance ของตัวเขาได้มากขึ้นอีกนะครับก็คือตีออกมาได้ดีมากสำหรับ Z-Force หนึ่งสำหรับ Axelsen นะครับแล้วก็โดยรวมเนี่ยผมว่าตัว Z-Force หนึ่งอ่ะหลักๆอ่ะมันมีความคล่องตัวมากขึ้นด้วย ต่อมาเนี่ย Axelsen ก็ย้ายค่ายนะครับย้ายค่ายไปแป๊บหนึ่งประมาณรุ่น สอง รุ่นเนี่ยแหละก็คือย้ายไป Adidas นะครับหลายๆคนที่ตาม Axelsen มานานเนี่ยน่าจะพอเห็นนะว่าเขามีไม้ที่ใช้เป็น Adidas นะซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเห็นเขาใช้ผมก็ไปหามาลองด้วยเหมือนกันนะครับซึ่งก็ลอง สอง ตัวเลยที่เขาใช้ แต่เท่าที่จำได้เนี่ยคือตัวเดียวเพราะว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยตอนนั้นอะเราไม่เห็น Axelsen ใช้ หรือว่าเขาอาจจะยังไม่เปลี่ยนหรือว่าผมอาจจะยังไม่ดูเขานะตอนที่เขาใช้ไม้นั้นอะผมก็เลยยังไม่เห็นก็เลยไม่ได้ลองอะไรมากนะครับแต่ตัวที่ลองมากๆเนี่ยที่พอพูดได้เนี่ยคือตัวแรกนะก็คือ Adidas Adipower Pro นะครับตัว Adipower Pro เนี่ยถือว่าเป็นไม้ยุคหลังของ Axelsen นะมันไม่ใช่ไม้บุกนะครับไม่ใช่ไม้บุกที่มีการทิ้งน้ำหนักหัวอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าด้วยความที่มันเป็นแนวยุโรปอะตัว weight balance มันเป็น สาม ยู ถูกป่ะแต่ในเรื่องของน้ำหนักโดยรวมผมว่ามันยังออกเป็นไม้ balance อยู่นะครับตอนตีแรงต่างก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันทิ้งหัวมากนะจะเน้นเรื่องของการ control ในเรื่องของความนิ่งของไม้อะไรเงี้ยซะมากกว่า แล้วก็ต้องพึ่งในเรื่องความแข็งแรงของคนค่อนข้างมาก ตัวเทคโนโลยีอะไรต่างๆของ Adidas ก็ถือว่าจัดเต็มอยู่พอควรนะครับณตอนนั้นนะหลักๆก็มีพวก taper shaft อะไรเงี้ยที่เป็นก้านไล่ลงมาเรื่อยๆจนถึง เจ็ดจุดศูนย์ หรือว่าเป็นก้านใหญ่ด้านบนแล้วก็ไล่ลงมาเรื่อยๆ เป็นก้านเล็กด้านล่างนะครับก็ช่วยเรื่องการส่งแรงอะไรต่างๆได้ดีนะจริงๆเนี่ยไม้เนี่ยถ้าให้ผมนึกถึงง่ายๆนะตอนที่ตีเท่าที่ผมจดไว้เนี่ยผมนึกถึง Arc Saber สิบนะครับหรือมันเป็นไม้แบบคลาสสิกยุคเก่าๆอย่างพวก Carbonex พวก ที ไอ อะไรประมาณนั้นนะอืมผมว่ามันเป็นไม้ที่อยู่ระหว่าง modern กับคลาสสิกนะครับในเรื่องของการตีนะด้วยความที่มันเป็นไม้แบบพวก สาม ยู อะไรอย่างนั้นด้วยเนาะมันไม่ได้เหมือนไม้ สี่ ยู ทั่วๆไปที่ตอนนั้นอ่ะมัน สี่ ยู มันคือเรื่องปกติแล้วนะครับมันก็อาจจะคล้ายๆพวก Babolat สมัยนี้ก็ได้อืมประมาณนั้นเลยที่มันยังออกเป็นไม้ สาม ยู พวกพวก Forza อะไรเงี้ยอืมสำหรับตัว Adidas Adipower Pro นะครับโดย performance ของมันเนี่ยอย่างที่ผมบอกส่วนใหญ่จะเน้นไปในเรื่องการ control ซะมากกว่านะในเรื่องของ power โอเคไหมทำได้นะครับตัว limit power อะไรต่างๆ ผมว่าค่อนข้างเยอะตีจริงอะไรต่างๆ impact ค่อนข้างดี แต่ถามว่านะผมลองตอนนั้นอ่ะมันก็ยังโอเค มันยังพอมีแรงเยอะกว่าตอนนี้นะผมว่ามัน ค่อนข้างออกแรงยากพอสมควรนะครับมันเป็น Arc สิบ ที่มันออกแรงยากอะผมว่าตัว Arc Saber สิบอะยังออกแรงง่ายกว่านี้เลย แต่ในเรื่องของ power อะไรต่างๆ ผมว่ามันค่อนข้างเกินกับ Arc Saber สิบ แล้วก็ต่างกันในเรื่องของ Impact ลูกค่อนข้างเยอะนะครับตัว speed ต้นเนี่ยค่อนข้างดีเลยสำหรับตัว Adipower Pro นะอีกตัวหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าได้ลองแต่ไม่ได้สนใจแล้วก็ไม่ได้จดไว้นะครับไม่ได้มีความจำอยู่ในสารระบบเลยว่ามันเป็นยังไงนะก็คือตัว Adidas Adipower Duo Force นะครับซึ่งจริงๆเนี่ยคำว่า Duo Force เนี่ยมันก็เป็นชื่อเทคโนโลยีเฟรมของตัว Adipower นะเท่าที่พอนึกออกเนี่ยผมว่ามันคล้ายๆกันอะแต่มันมีความคล่องตัวกว่าตัว Pro ขึ้นมาหน่อยแค่นั้นเอง อันนี้ก็อาจจะถอยลงมาหน่อยนะครับถอยเรื่อง character เรื่องการบุกอะไรเงี้ยลงมาหน่อยเน้นเรื่องความคล่องตัว แล้วก็ความแน่นอนการควบคุมอะไรซะมากกว่านะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่า Duo Force เป็นยังไงนะเพราะว่าจำไม่ได้จริงๆแล้วก็ไม่ได้จดแล้วก็เรียกว่าไม่ได้จำดีกว่านะครับต่อมาเนี่ยจะเป็นยุคหลังๆที่เราเริ่มเห็นเขาและเริ่มมีผลงานโดดเด่นขึ้นแหละผมคิดว่าหลายๆคนเห็น Axelsen มาแรกๆเนี่ยก็คงจะเป็น Yonex Arc Saber สิบเอ็ด นะครับ สิบเอ็ด ตัวเก่านะซึ่งก็ใช้นานมากจนแบบเรียกว่าเป็น character ประจำตัวของพ่อใหญ่ไปไล่เลยนะครับสำหรับตัว Yonex Arc Saber สิบเอ็ด นะตัว performance ของไม้เนี่ยก็คงไม่มีอะไรต้องพูดเยอะนะมันเป็นไม้ control เลย control นี่แบบเออ control จ๋าจริงๆอะถามว่า power โอเคไหมผมว่าในนักกีฬาส่วนใหญ่ที่ใช้กันก็โอเคนะครับแต่ตัว limit power อะไรต่างๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะ แต่ที่เราเห็นเขาตบแรงๆ หรือว่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของ direction ลูกแล้วก็ในเรื่องของตัวก้านนะครับตัวก้านมันสปริงค่อนข้างโอเคนะก็คือไม้ control อ่ะส่วนใหญ่อ่ะมันจะมี limit range ที่มันพอๆกับไม้บุกที่มันเถิบลงมาหน่อยหนึ่งนะครับอย่างสมมติว่า Arc Saber สิบเอ็ด อย่างเงี้ยเทียบกับ Z Force หนึ่งก็ได้หรือว่า Z Force สองนะตอนนั้นก็ได้ผมว่ามันผมว่า limit เนี่ยมันเถิบลงมาประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์นะแต่เวลาเราตีปกติเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่าเราตีง่ายๆตัว Z Force สองเนี่ยมันก็เป็น หกสิบ เต็มร้อยได้แล้วแต่ตัว Arc Saber สิบเอ็ด เนี่ยกว่าที่จะถึงเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ของมันหรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ของ Z Force เนี่ยมันค่อนข้างใช้แรงค่อนข้างเยอะนะครับในช่วงแรกๆเนี่ยประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์แรกเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าออกแรงง่าย แต่พอจะใช้ไม้ให้มันแบบแรงเหมือนมืออาชีพหรือว่าอะไรงั้นอ่ะก็จะออกแรงยากนะครับซึ่งจริงๆอ่ะตัว Arc Saber สิบเอ็ด เนี่ยผมว่าเป็นไม้ custom ของมืออาชีพที่มีการ custom หลากหลายที่สุดนะบางคนเนี่ยก็เน้นในเรื่องของการทิ้งน้ำหนักแล้วก็ Impact Weight Balance อะไรต่างๆของ Arc สิบเอ็ด เนี่ยเปลี่ยนไปนะครับแต่โดยรวมเนี่ยเท่าที่รู้มาคือ character ของ Arc สิบเอ็ด เนี่ยยังอยู่ครบถ้วนนะยังเป็นไม้ที่มีความคล่องตัวแล้วก็อาจจะมีการใช้วัสดุอะไรบางอย่างที่ weight balance แทนนะครับมาช่วยเรื่องของการบุกได้ดีขึ้นนะเราจะเห็นนักกีฬาหลายคนมากที่ใช้ Arc สิบเอ็ด จนแบบจนตัวใหม่ออกแล้วว่ามันก็ยังใช้ Arc สิบเอ็ด อยู่อะถูกว่าอืมนั่นแหละด้วยความที่ character ของมันพื้นฐานของมันนะครับค่อนข้างดีนะก็เป็นไม้ control ไม้ทำได้ทุกอย่างมีความคล่องตัว control ก็โอเคถือว่าเป็น control ที่นิ่งมากๆในยุคนั้น แล้วก็ไม่ได้ตียากด้วยนะครับนิ่งและประหยัดแรงด้วย ถามว่าแบรนด์อื่นหรือว่าค่ายอื่นเนี่ยที่นิ่งๆแบบนิ่งเลยมีไหมมีนะแต่ถ้านิ่งแล้วคุม dynamic แรงได้ง่ายอย่างตัว สิบเอ็ดเนี่ยยังไม่มีนะครับตอนนั้นนะต่อมาเนี่ยพ่อใหญ่ก็ใช้อีกตัวหนึ่งที่ตัวเนี้ยเป็น character ของพ่อใหญ่เลย ร้อยเปอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เห็นปุ๊บเราต้องนึกถึงพ่อใหญ่ แล้วก็พ่อใหญ่เป็นพรีเซนเตอร์ด้วยก็คือ Yonex Duora Z Strike นะครับใช้นานมากตัวเนี้ยเท่าที่เห็นนะ ตัว Z Strike เนี่ยจะเป็นไม้คล้ายๆแนวแนว Arc Saber นะครับแต่มันจะมี สอง หน้าไม้นะก็คือด้านหนึ่งเป็น frame box แล้วก็อีกด้านหนึ่งเป็น frame aero นะครับแต่สิ่งที่แตกต่างกันจาก Arc Saber เท่าที่ผมสังเกตได้นะคือในเรื่องของความนิ่งของลูก แล้วก็ความแน่นในการออกลูกต่างๆนะครับถ้าไม่รวมตัวโปรนะระหว่างตอนนั้นเนี่ย Arc Saber สิบเอ็ดเนี่ยที่เป็นจุดสูงสุดของ Arc Saber เทียบกับพวก Duora สิบ หรือว่า Z Strike Duora เจ็ด อะไรต่างๆ ที่เอามาเทียบกับ Arc Saber ผมว่าในเรื่องของความนิ่งหรือว่าความคงตัวอะไรต่างๆ ตัว Duora สิบ ค่อนข้างโอเคกว่านะครับแต่ผมว่าที่มันหายไปจาก Arc Saber เนี่ยเหมือนที่ผมบอกเมื่อกี้เลย Arc Saber เนี่ยที่มันดีกว่าไม้ control ไม้อื่นในยุคนั้นคือมันนิ่ง แต่มันยังง่ายในการควบคุม dynamic แรงต่างๆนะครับสำหรับตัว Duora เนี่ยผมว่าในเรื่องของการควบคุม dynamic แรงอ่ะมันยากขึ้นมันนิ่งขึ้นจนแบบเกินไปที่มันใช้ยากอะไรประมาณนั้นอ่ะบางทีเนี่ยผมว่านักกีฬาอาจจะไม่ได้ต้องการในจุดนั้นมากนะครับแต่ถามว่าใน performance ในด้านต่างๆ เช่นเกมบุกหรือว่าเกมความไวเกม speed อะไรต่างๆเนี้ยตัว Duora เหนือกว่าตัว Arc Saber หมดเลยนะครับแล้วก็ตัว Z Strike เนี่ยถือว่าเป็นจุดสูงสุดของ Duora นะไม้เนี่ยทำได้ดีพัฒนาจาก Arc สิบเอ็ด ยังไงก็คือในเรื่องของเกมบุกดีขึ้นมากๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของความคล่องตัวอะไรต่างๆ ดีขึ้น ถามว่าใน มือทั่วไปเนี่ยอาจจะรู้สึกว่า Z Strike เนี่ยตียากกว่า สิบเอ็ด ถูกป่ะแต่ผมคิดว่ามันความยากอ่ะมันห่างกันไม่เยอะนะสำหรับนักกีฬาผมคิดว่ามันก็ดีกว่า แล้วก็มันไม่รู้สึกว่ามันยากขึ้นด้วย แต่ performance อะไรต่างๆตอบสนองเขาได้ดีขึ้นนะครับการ control แรงต่างก็นิ่งขึ้นคุมน้ำหนักได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลูกบุกดีขึ้น ความคล่องตัวมากขึ้น ก็เหมาะกับเกม control ค่อนข้างมากนะครับ Z Strike นะต่อมาเนี่ยก็เห็นเขาใช้ แปดสิบแปด เอส อยู่แป๊บหนึ่งนะแต่เท่าที่เห็นข่าวตามลุ่มแม่น้ำทั่วไปเนี่ยหรือว่าเขาคงจะเห็นทั้งโลกก็แหละว่าตัว แปดสิบแปด เอส ที่วิกเตอร์ใช้เนี่ยเป็นตัว อาร์ สิบเอ็ด พ่นสีนะครับก็คงอยากจะใช้ อาร์ สิบเอ็ด มากกว่านะเพราะว่าถ้าใช้เป็น Z Strike เนี่ยผมว่าหลายๆคนน่าจะดูรู้เลยว่ามันไม่ใช่ แปดสิบแปด เอส นะครับโครงต่างๆอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่เหมือนกับตัว แปดสิบแปด เอส เลยนะตัว อาร์ สิบเอ็ด เนี่ยยังพอได้อยู่อืมโอเคอยู่ ก็พูดถึงคร่าวๆแล้วกันนะครับตัว แปดสิบแปด เอส เนี่ยโดยรวมยังเป็นไม้ control นะครับเป็นไม้ control อยู่ ถ้าเทียบกับตัว Z Strike อ่ะผมว่ามันเด่นกว่าแค่ในเรื่องของ speed แค่นั้นเอง ซึ่งผมว่าตัว Z Strike ที่วิกเตอร์ใช้เนี่ยแล้วก็เทียบกับ แปดสิบแปด เอส Gen หนึ่ง ที่เป็น สาม ยู อ่ะผมว่าเรื่อง speed อ่ะไม่หนีห่างกันมาก แต่เรื่องอะไรต่างๆ เรื่อง power เรื่องอะไรเงี้ยการ control อ่ะผมว่า Z Strike เนี่ยดีกว่าหมดเลย power เพราะว่า Z Strike ดีกว่าอยู่แล้วสำหรับมือที่ใช้งานมันเป็นนะครับแล้วก็ในเรื่องของการออกลูกต่างๆ ผมว่า Z Strike ก็ดีกว่านะถ้าไม่นับเรื่องความคล่องตัวในเรื่องการ handling การเข้าลูกต่างๆ ผมว่า Z Strike ดีกว่าหมดการ control อะไรต่างๆ ก็โอเคกว่านะครับน่าจะมีบางช่วงที่เขาใช้เป็น แปดสิบแปด เอส จริงๆนะเท่าที่รู้มานะช่วงแรกๆ หรือว่าอะไรเงี้ยแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็น อาร์ สิบเอ็ด แต่ใช้แป๊บเดียวอืม ต่อมาเนี่ยก็เป็นไม้ที่เขาใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ แล้วก็เป็นไม้ที่ยอดฮิตเลย แล้วเขาก็ใช้งานมันได้เต็มประสิทธิภาพมากๆนะ เต็มขนาดไหนก็คือเต็มจนก้านหักอะคืออย่างมือทั่วไปอย่างเราไปใช้เนี่ย เราก็จะบอกว่ามันกินแรงถูกไหมหรือว่ามันมีอาการดึงแขนหรือว่าเราใส่แรงเต็มที่อะไรเงี้ย แต่สำหรับ Axelsen นะครับเขาเป็นเหมือนที่มีแรงอยู่แล้วอะ performance แรงต่างมีครบอยู่แล้วร้อย แซด อะไม่สามารถต่อสู้กับเขาได้นะครับเขาสามารถเอาชนะร้อย แซด ได้นะ ลูกอะไรต่างๆที่เขาเห็นอะลองดูสไตล์เขาตีดิเขาตีเหมือนเดิมเลยนะเขาตีคล้ายพวกใช้ อาร์ สิบเอ็ด หรือว่าใช้ Z Strike อะไรอย่างนั้นเลย ก็ตีเล่น control เล่นความเป๊ะอะไรไปนะครับ แต่ในเรื่องของ power ตอนที่เขาบุกเนี่ยมันต่างจาก อาร์ สิบเอ็ด แล้วก็ตัว Z Strike หรือว่าตัวอื่นค่อนข้างมากนะเพราะงั้นเนี่ยไม้เนี่ยผมคิดว่ามันเลยเป็นอาวุธที่แบบทำให้วิกเตอร์เนี่ยใช้ performance ของเขาได้เต็มที่นะครับ control อะไรต่างๆ คุม dynamic อะไรต่างๆ โอเคดี แล้วก็มีความง่ายด้วย ถ้าสังเกตไม้ส่วนใหญ่ของวิกเตอร์ที่เป็นโยเน็กช่วงหลังๆนะครับส่วนใหญ่จะมีในเรื่องของความง่ายเนี่ยหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น สิบเอ็ด หรือว่า Z Strike ก็แล้วแต่ ผมว่าในมืออาชีพ หรือว่าส่วนตัวผมเองตัว Z Strike ไม่ใช่เป็นไม้ที่ใช้งานยากนะครับร้อย แซด เนี่ยผมว่าก็ใช้งานง่ายกว่านั้นขึ้นไปใหญ่เลยนะ ถ้าไม่ได้ดูในเรื่องแรงหรือว่า control แรงเป็นอ่ะมันใช้งานง่ายมากนะครับนั่นแหละก็ character ส่วนใหญ่ของร้อย แซด ก็ตามนั้นเลย มันทำได้หมดอะ control ได้ดี คุม dynamic แรงได้ดี ใช้งานได้ง่าย ลูกบุกเนี่ยดีอีกนะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งมันมี setting ของ Axelsen ก่อนหน้านี้นะที่เป็น บี จี แปดสิบนะแล้วก็ สามสิบ หรือ สามสิบสองเนี่ยแหละ P Stress สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ setting นั้นเนี่ยดีมากเลยนะ ที่ผมลองมา setting นั้นคือดีมากๆ กับร้อย แซด เอาไว้ให้คนอื่นตี คนอื่นเขาบอกเออ setting เนี่ยดีค่อนข้างดีเลย ซึ่งผมก็ลอก Axelsen มาเลยนะครับ ถ้าใครมีแรงหรือว่าอยากออกแรงก็ขึ้นไปตีได้นะ ผมว่าตีสนุกอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับเปลี่ยนตามโปร EP เจ็ด พ่อใหญ่ Viktor Axelsen นะครับเจ้าของเหรียญทอง Olympic คนล่าสุดนะแล้วก็สมัยก่อนด้วยเรียกว่าโหดมากๆนะเจ้าของเหรียญทองแล้วก็เหรียญทองแดงในยุคที่มีหลินตันมีดิชองเวยนะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับเปลี่ยนตามโปร EP เจ็ด ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับส่วนคลิปนี้ผมไปก่อนสวัสดีครับ